คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่เราก็พูดสดๆกันเป็นๆกับคุณวิกิต ธิวรรณรัตน์กันอีกท่านหนึ่งไปแล้วนะคะและในช่วงนี้เองทุกสัปดาห์ทุกวันพุธนะคะคุณผู้ฟังก็มาเจอเจอกับคุณกิติชัย เตชะงามเลิศก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่จะเข้าร่วมในเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารกับเราของเราแล้วก็นักลงทุนของเรากันที่นี่นะคะก็ติดตามกันไปนะคะคุณผู้ฟังว่าช็อตเด็ดหมัดเด็ดในแต่ละมุมมองในแต่ละสไตล์นี้จะโดนใจคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันในลักษณะไหนนะคะค่ะตอนนี้คุณกิติชัย เตชะงามเลิศเจ้าของธุรกิจ Home Property ก็อยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วในเรื่องราวของการลงทุนกับคุณกิติชัยเดี๋ยวเราจะพัฒนาเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีเรื่องของอสังหา
ครับ
เพราะเป็นเจ้าของ Home Property น่าจะรู้เรื่องอสังหาเยอะมากเลยนะคะแต่ตอนนี้เราจะปูในเรื่องราวของหุ้นกันก่อนเพราะเป็นเรื่องอะไรที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ชอบกันเหลือเกินเดี๋ยวอสังหาแล้วก็ให้กับเศรษฐีอสังหาอีกท่านพวกชอบลงทุนอสังหาก็เยอะนะ
ดีครับ ครับ
<laughs> ค่ะเรื่องราวของตลาดหุ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณกิติชัยก็มองในเรื่องราวของจังหวะการเข้าซื้อการ
ครับ
ลงทุนมาเป็นยังไงคะตรงนี้
ใช่ ก็อย่างที่บอกเมื่อพุธที่แล้วที่ตอนที่เรามาเจอกันตอนนั้นเก้าร้อยเก้าสิบกว่า
ค่ะ
ที่คุณม่อนถามว่าน่าซื้อไหมผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งซื้อเลยแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็แล้วหลังจากนั้นราคาหุ้นก็ลงมาเหลือลงมาเก้าร้อยห้าสิบกว่าแล้วก็ดีกลับขึ้นมาตรงเก้าร้อยเจ็ดสิบว่าอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ยังยืนยันว่าถ้าดัชนียิ่งเข้าใกล้พันจุด
อืม
ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ควรจะหาควรจะดูพิจารณาหุ้นในพอร์ตว่ามีหุ้นตัวไหนที่ราคาเนี่ยเกินกว่าปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็อาจจะขายออกไปบ้างแล้วก็เก็บเงินสดไว้
อืม
รอให้ดัชนีลงมาสัก เก้าร้อยห้าสิบ หรือว่าต่ำกว่าเก้าร้อยห้าสิบลงมาแล้ว
อย่า
ค่อยพิจารณาว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจก็เอาเงินที่เราขายไปก่อนเนี่ยค่อยมาเลือกช้อปปิ้งตอนนั้นนะครับ
นี่ไม่ได้นัดหมายกันเลยนะ
ครับ
นักกลยุทธ์คุณวิกิตก็พูดเหมือนคุณเลย
อ๋อครับ
<laughs> เมื่อกี้นักวิเคราะห์นักนักคุณวิกิตนะคะก็พูดในแนวกันบอกว่าพยายามที่จะถือเงินสดคือตัวไหนที่ได้กำไรหรือได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าละเก็บไว้เลยบอกงี้แต่รอใจเย็นก่อน
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็อาจจะเลือกซื้อหุ้นที่ดีๆสักตัวหนึ่งสองตัวเป็นหุ้นปันผลเผื่อไว้
ครับ อืม
เหรอ
ครับ
หุ้นไทยแบบ ถ้าไม่แตะพันจุดละคะตรงนี้สมมติถ้าไม่ถึงพันจุดเลยมันอยู่ประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบก็มันก็อยู่กลางๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ อยู่เฉยๆก่อนก็ได้แล้วดูตลาดอีกสักพักหนึ่งยังยังจะสังเกตเห็นว่าวันสองวันนี้ตลาดไทยเอ่อวันนี้อย่างเช่นวันนี้ตลาดไทยก็จะแข็งกว่าตลาดภูมิภาคนะครับ
ค่ะ แข็งมากอืม
ตลาดภูมิภาคก็ลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็แทบจะไม่ลงเลย
เออ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะลองดูอีกสักอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับรอให้มันขึ้นมาสักเก้าร้อยเก้าสิบถึง พันต้นๆผมคิดว่า เก่งสุดก็ประมาณพัน แนวต้านก็คือประมาณพัน หนึ่งพันสี่จุดถึงพันสิบสองจุดราวๆนี้ฮะไม่ไม่ไม่เกินกว่านี้ฮะ
อ่า ค่ะค่ะ อืม
คิดว่ารอบนี้แล้วก็คงต้องมีการปรับตัวลงมา
อ
เพราะฉะนั้นืก็
ม
ถ้าเก้าร้อยเก้าสิบขึ้นไปก็เริ่มเลือกดูหุ้นตัวไหนที่ราคาเริ่มเกินปัจจัยพื้นฐานก็
พื้นฐานค่ะค่ะต้องปลดปลดปลดระวางไปก่อนอืม
ขายไปบ้าง ครับใช่ครับ
ถึงแม้ว่าหุ้นตัวนั้นจะปันผลดีก็ตาม
ก็ปันผลดีถ้าถ้ามันเกินปัจจัยพื้นฐานก็ก็น่าจะขายออกไปก่อนครับแต่ถ้าสมมติว่าถ้ามันเออยังรู้สึกว่ายังไม่เกินปัจจัยพื้นฐานก็อาจจะเก็บไว้ก็ได้ครับเพราะคิดว่าไงปีหน้าดัชนีก็คงยืนอยู่ยืนอยู่ที่พันกว่าจุดอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า อืม
นะครับอย่างที่เราคุยกัน
ค่ะเอาล่ะสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเพราะเราพูดกันแบบระยะกลางนิดหนึ่งเพราะคุณก็แม่นระยะกลาง <laughs> ในช่วงนี้เองดัชนีหุ้นไทยนะคะในช่วงกลางสัปดาห์
ครับ ครับผม ครับ ครับ
อยู่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก วันนี้ปิดในระดับนี้คุณมองว่าวันนี้วันพุธแล้วใช่ไหมคะพฤหัสศุกร์ข้ามไปจันทร์อังคารหน้าจะสถานการณ์เป็นยังไงคะ
ครับ วันนี้พูดครับ ครับ ก็ คิดว่าดัชนีคงช่วงระยะสั้นขนาดนี้น่าจะวิ่งอยู่ระหว่าง เก้าร้อยถึง พัน จุดนะครับ
อืม
คิดว่าอยู่คงวิ่งอยู่ไซด์เวย์ตรงแค่นี้เองครับ
อืม
คือถ้ามีข่าวไม่ดีเข้ามาอาจจะลงไป เก้าร้อยห้าสิบ จุด
ค่ะ
หรือถ้าข่าวร้ายจางๆแล้วมีข่าวดีเข้ามาแซงบ้างก็อาจจะขึ้นไปพันหรือพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ก็นี่คือข้อมูลที่คุณกิติชัยให้ไว้ก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมไม่ต้องสับสนนะ
ครับ
ที่ตลาดหุ้นไทยทำไมมันแข็งแรงกว่าตลาดอื่น <laughs> ค่ะก็เป็นข้อมูลที่เราต้องอาศัยอะไรยังไงบ้างคะคุณกิติชัยคะ
คือผมก็ เราเราก็ดูดูปัจจัยวิเคราะห์ข่าวทางเศรษฐกิจข่าวข่าวข่าวทั่วไปไม่ว่าข่าวทางทางยุโรปหรืออเมริกาอย่างอเมริกาล่าสุดนี่ก็ประชุม Super Committee ที่ประชุมกันไม่
ค่ะ
ไม่สำเร็จก็
ค่ะ
ไม่ปรากฏว่าทางพวก credit rating agency อย่างไม่ว่า Standard Poor's Moody ก็บอกว่า
ค่ะ
ยังไงก็จะไม่ลดเกรดเพราะว่าถือว่าเอาเรื่องนี้ไปถือว่าเป็นปัจจัยในการวิเคราะห์แต่ก็ไม่ใช่เป็นน้ำหนักที่จะต้องพิจารณาเรื่องการลด credit rating
อืม
โดยเฉพาะ Standard Standard Poor's นี่ผมคิดว่า เขาเดาได้เลยเขาไม่กล้าลดเรตติ้งหรอกเพราะว่าคราวที่แล้วพอลดเรตติ้งปุ๊บผลกระทบจากกับบริษัทเขาค่อนข้างรุนแรง
ทำไมคะ
เพราะตัวรัฐบาลอเมริกาคุณบารักโอบามาก็สั่งตรวจสอบ
<laughs> โอ้ย
บริษัท Standard Poor's ค่อนข้างอย่างหนักเลยผมคิดว่าเขาก็คง
โอ้อย่างนี้มิก็เชื่อถือไม่ได้สิ
คง มันก็คือคือเขาก็มีเรื่องให้ตรวจสอบได้อยู่แต่แต่แต่มันแบบเหมือนกับ
เออ
coincidence แบบว่าพอมีพอพอไปลดเรตติ้งปุ๊บอ่ะรัฐบาลอเมริกาไปตรวจสอบหน้า
ที่ อ่าที่บ้านเราจำได้ไหมคุณตอนนั้นที่
ครับ
เอส แอนด์ พี หรือพวก Moody อะไรโอ้โหมาหั่นเกรดเราแบบไม่เหลือค่าเลยอะที่ตัวเองเสียหายก็ไม่ยอมทำ
ครับ ใช่ ก็อย่างนี้ครับเพราะว่าอย่าง Standard Poor's Moody ก็เป็นบริษัทของในประเทศอเมริกาใช่
อเมริกาโอ้ยอย่างนั้นไม่ต้องไปเชื่อพวกนี้แล้ว
<laughs> ตรงนั้นต้องมาเชื่อบริษัทต้ากงของประเทศจีน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
credit rating ของประเทศจีนซะแล้ว
<laughs> ค่ะก็เป็นเป็นส่วนนี้ใช่ไหมคะโอ้โหแล้วแล้วมีวิธีการอะไรอีกอะเมื่อกี้คุณบอกว่าวิเคราะห์ลักษณะนี้
ฮะ แล้วก็ ก็ก็วิเคราะห์ข่าวอย่างข่าวเมื่อกี้อเมริกาอย่างยุโรปแล้วก็มาดูอย่างตอนนี้พวกดอกเบี้ยของรัฐบาลสเปนอิตาลีก็ขึ้นมา
ยุโรป ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์กว่า
อู้แพงเลย
มันก็มันก็มันก็เป็นค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
คิดดูว่าอัตราดอกเบี้ยของของเขาเรียกของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ยุโรปเนี่ยมาเทียบกับดอกเบี้ยที่บางบริษัท
เงินกู้บ้านเรา
เงินกู้บ้านเราบริษัทไทยบางบริษัทกู้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเอง
เออใช่ค่ะ
จ่ายดอกเบี้ยถูกกว่ารัฐบาลของสเปนกับของอะไร
และ รัฐบาลสเปนฝรั่งเศสอิตาลีเองกลับมีเรตติ้งดีมากเลยอะ triple A อะไร triple B อะ
ของอิตาลี อ่า อ่า อ่าหรือสองเอ
มันอะไรของ
อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าของเขานี่เรตติ้งเรตติ้งสากลนะของเรานี่เรตติ้งสากลไม่เท่าแต่เราจ่ายดอกเบี้ยถูกกว่าเขาอีกอ่า
เรายังถูก เออตัวนี้ก็น่าคิดนะคุณกิติชัยคุณผู้ฟัง
นะครับ ครับ
เพราะว่ามันไม่ง่ายเลยนะใช่ไหม
ใครจะเชื่อว่าสมมติบริษัทแบบบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หลายบริษัทที่กู้ประมาณ
เออ
ห้าหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จ่ายดอกเบี้ยถูกกว่ารัฐบาลสเปน
อืม
จ่ายดอกเบี้ยถูกกว่ารัฐบาลอิตาลียิ่งแล้วไม่พูดถึงรัฐบาลกรีซที่แบบว่า
เป็นไงล่ะ
พันธบัตรเขาปาเข้าไปตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะดอกดอกเบี้ยนะสองปี
ค่ะค่ะ เออเออ
เงินหุ้นไอ้พันธบัตรรัฐบาลเขาสองปีเนี่ยเพราะว่าคนก็เกรงว่า
ค่ะ
ค่อนข้างจะมั่นใจว่าตลาดมั่นใจว่าเขาจะต้อง default แน่ๆอาจจะอาจจะมีการลดคือลดลดเงินต้น
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่รู้อ่าเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยดอกเบี้ย
โอ้ คือหยุดพักชำระหนี้
อ่าแล้วก็มีการมาลดหนี้
โอ้
อาจจะไม่อยู่พักชำระหนี้แต่ลดหนี้จากหนี้คือหนี้หนี้ร้อยบาทก็อาจจะจ่ายตกลงมาเหลือห้าสิบ
อืมอืม ค่ะ
หรือสามสิบอันนี้ก็เนี่ยก็
อืม
เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยถึงของรัฐบาลรัฐบาลกรีซที่ออกมาเนี่ยดอกเบี้ยตอนนี้ก็แบบสองปีนี่ก็ปาเข้าไปเกือบแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
โอ้ใครจะมีเงินมหาศาลให้ประเทศสี่ห้าประเทศกู้ได้ <laughs> เนอะที่คุณวิเคราะห์ก็เป็นอะไรที่ เสี่ยงยังเยอะในเรื่องราวของการลงทุนอยู่
ก็มีความเสี่ยงอยู่
ปัจจัยที่คุณพูดถึง
นะครับแล้วก็อย่างเรื่องน้ำท่วมเราก็ตัวเลขออกมาก็เห็นไหมอย่างตัวเลขส่งออกเดือนตุลาคมล่าสุดออกมาเพิ่ง
อืม อ่า
โตแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เองเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตัวเลขพฤศจิกาตกออกมานี่โอ้โหยิ่งแย่มากเลยผมว่าต้องติดลบติดลบเป็นเป็นหลักเป็นเลขสองหลักอ่ะเพราะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ยังมีข่าวเอ่อไม่ค่อยดีกระทั่งในต่างประเทศแล้วก็ในไทย
ใช่
ระยะสั้นเข้ามาอีกใช่ไหม
โอ้
มันก็อาจจะมีผลกระทบทำให้หุ้นเนี่ยจะขึ้นไปพันกว่าเยอะๆเนี่ยคงยากเพราะว่ายังมีข่าวร้ายรองรับอยู่
ยาก โอ้แต่เตรียมที่จะลงมีแน่ๆที่คุณพูดถึงข่าวร้ายจังว่าเนี่ย
นะฮะ ครับแต่ว่าแต่ว่าปีหน้ามันคือเศรษฐกิจเราก็จะเริ่มฟื้นหลังจากคิวสอง
เออ ค่ะค่ะ
ปีหน้าอย่างที่เราคุยกันเพราะฉะนั้นมันก็ถ้าลงมาก็เป็นจังหวะให้เราซื้อของถูก
ค่ะ ปีหน้าเหรอคะ
ใช่เพราะว่าระหว่างนี้จนถึงสิ้นปีครับถ้าสมมติถ้าหุ้นลงมาเนี่ยเราก็เป็นจังหวะให้เราซื้อของถูกเพราะว่าคิดว่าปีหน้าตั้งแต่
ค่ะ
คิวสอง เนี่ย
จะดี
จะดีเพราะเพราะฉะนั้นเราปกติเราซื้อหุ้นเราก็ซื้อล่วงหน้าเพราะฉะนั้นก็ถ้าจังหวะหุ้นลงมาเพราะข่าวไม่ดีพวกนี้ออกมาเนี่ย
อ๋อ
เราก็เป็นจังหวะที่เราจะซื้อของถูก
อืมค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนี่ก็เป็นนักกลยุทธ์อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นนักลงทุนที่อยากเอาข้อมูลความรู้นี่มาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมผ่านรายการนะคะก็ถือว่าเด็ดมากเลยนะที่คุณพูดประเมินแล้วก็วิเคราะห์ในลักษณะที่ที่มุมมองของนักลงทุนจริงๆนะคะ
ครับผม
คือเงินของเราเองนะคะจะทำอะไรมันก็ต้องนะ
ใช่ครับ ครับ
มองรอบด้าน
ใช่แล้วเราก็ดูค่าเงินด้วยอย่างค่าเงินบาทเนี่ยอย่างวันนี้ก็สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบกว่าตังค์
อ่ะ ค่ะค่ะ
ทำไมสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบกว่าตังค์ทั้งที่สามสิบบาทกว่า
ค่ะ
ก็เพราะว่าเนี่ยตัวเนี่ยการคือเราขาดดุลการค้าในเดือนตุลาที่ออกมาเราก็ขาดดุลการค้า
ค่ะ
เชื่อว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยขาดดุลการค้าจะสูงขึ้นอีก คือการขาดดุลการค้าของเราเนี่ยน่าน่าจะมีจนถึงเดือนธันวาคม
เงินเงิน เงินบาทอ่อน
พอขาดดุลการค้าเงินบาทก็อ่อนแน่นอนก็หมายถึงว่าเราจะเราต้องเอาเงินตราต่างประเทศเนี่ย
อืม
เงินบาทไปแลกเป็นเงินตราต่างประเทศเพื่อจะไปชำระไอ้ค่านำเข้าสินค้าขณะที่เราส่งออกเนี่ยเราได้เป็นเงินตราต่างประเทศมันน้อยกว่ามันก็เพราะฉะนั้นพอดู
ค่ะ
demand supply ของของของเงินบาทกับเงินเงินเงินดอลลาร์ก็จะเห็นว่า demand ของเงินดอลลาร์สูงกว่าเพราะเราเพราะเราขาดดุลการค้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทเราอ่อนมาช่วง
อืม อืม
กี่วันนี้ครับ
<laughs> แล้วส่วนหนึ่งเงินทุนไหลออกด้วยไหมคะ นักลงทุนที่ขายขายขายหุ้นออกมา
แล้วก็ คือคือผมยังไม่ได้เช็คดูนะครับว่าที่
ค่ะ ขายไป
ต่างชาติขายหุ้นออกไปเนี่ยเขายังเขาเขาเอาเงินมาซื้อเป็นพวกตราสารหนี้
ไปอยู่ตรงไหน
ตราสารหนี้ในประเทศ
เออลงเก็บไว้กัน
เก็บไว้ก่อนมาถ้าเป็นอย่างนั้นมันมันจะไม่กระทบค่าเงินบาทเพราะว่าเงินไม่ได้ไม่มีการเปลี่ยน
ค่ะ
convert จากบาทไปเป็นเงินดอลลาร์เพื่อจะเพื่อจะเพื่อจะขนกลับ
อืม
ถ้าสมมติถ้าสมมตินอกจากว่าถ้าเขาขายแล้วเขาก็ convert เป็นเงินดอลลาร์แล้วก็ขนกลับอันนี้มีผลกระทบกับค่าเงินเราแน่นอน
ใช่ไปเช็คได้ไหม
เช็คได้ครับจริงๆถ้าจะเช็คจริงน่าจะเช็คได้
ที่
ก็ ผมว่าตัวตัวเลขพวกนี้แบงก์ชาติต้องมีตัวเลขอยู่แล้วแล้วก็ระบบธนาคารพาณิชย์ก็ต้องเขาต้องทราบเพียงแต่ระดับผมเป็นนักลงทุนก็คงไม่รู้จะเช็คยังไงแต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่คือคือพวกระบบสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะสามารถจะรู้
ว่าเงินเข้าออกยังไง อืม อ๋อ โอ้เขารู้ตลาดนะว่าเงินออกหรือเงินเข้าอยู่ตรงไหนกันมากที่สุดนะ
เช็คกันรู้ได้ ฮะ ครับผม ครับ โดยเฉพาะแบงก์ชาติที่ต้องรู้แน่นอน
อ๋อได้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้ถามแบงค์ชาติมาให้คุณกิติชัยนะคะ
ครับผม
โอ้นี่ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะคะ
ครับ
วิธีการลงทุนของของที่อยากให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้รับรู้และก็ได้ประสบการณ์อย่างอย่างว่านะคะคุณกิติชัยก็จะได้เป็นองค์ประกอบหนึ่ง
ครับ
ดีมากๆเลยนะคะกับข้อมูลข่าวสารที่คุณกิติชัยได้ตามไว้
ครับผม
อืมแต่อยากถามหุ้นที่คุณฝากไว้
เอาตัว เอส เอส ไอ ที่ที่ผมคุยไว้คราวที่แล้วก็
ค่ะ
ช่วงนี้มันก็สังเกตดูไหมครับว่ามันจะวิ่งช่วงแคบๆคือระหว่างหกสิบสี่ตังค์ถึงหกสิบเจ็ดตังค์ตอนนี้ก็ยังคือสัญญาณทางเทคนิคก็ยังนะครับก็คือมันก็ยังเป็นรีรอที่จะระเบิดอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ว่าเราจะระเบิดขึ้นหรือระเบิดลง
ค่ะ <laughs> โอ้ยใครจะไปรู้แล้วเนี่ย
ก็ยังก็ยังรอก็ยังรอลุ้นอยู่แต่ว่าผมก็ยังค่อนข้างจะปักใจเชื่อว่ามันน่าจะระเบิดขึ้นเพราะว่าล่าสุดนี้ก็มีข่าวดีข่าวหนึ่งก็คือว่าตัว
ค่ะ
ไอตัว anti dumping ที่รัฐบาลไทย
แทรกแซง
ใส่ใส่กำหนดให้กับตัวเหล็กเหล็กนำเข้าที่เจอโบลอนของประเทศจีนเนี่ยคือขยายเวลาคือจริงๆมันเพิ่งหมดหมดอายุไปเมื่อเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เอง
ค่ะ
ก็ขยายเวลาไปเก้าสิบวันในการจะพิจารณาว่าจะมี
อืม
เพิ่มภาษี นำเข้าตัวเหล็กตัวนี้ มากน้อยแค่ไหนหรืออย่างไรนะครับเพราะอย่างน้อยมันก็เป็นข่าวดีว่าอย่างน้อยเหล็กจีนเนี่ยก็จะเข้ามาติดตลาดในเมืองไทยก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เพราะว่าเนี่ยก็จะเสียตัวภาษีนำเข้า
ค่ะ ภาษี
ในอัตราที่สูง
อืม
นะครับ
เอส เอส ไอ ก็ยังมีโอกาสขยายธุรกิจได้
ก็ยังมีก็ยังมีรอลุ้นอยู่ แต่แต่ เอส เอส ไอ อาจจะเอ่อ คิว สี่ นี่ก็อาจจะยังไม่ยังไม่ไม่ดีนักเพราะว่าเอ่อธุรกิจไม่ว่าเป็น อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่า รถยนต์เนี่ยก็ช่วงนี้ช่วงนี้เขาก็หยุดชะงักกันไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีผลกระทบกับยอดขายเขาเหมือนกัน
อืม
นะ
แล้วลงทุนที่ผ่านมาได้ผลตอบแทนหรือยัง
ก็ยังยังถืออยู่ครับตอนนี้
<laughs> ค่ะก็ยังถืออยู่ค่ะแล้วช่วงที่ผ่านมาลงทุน ซื้อซื้อมาขายไปยังไง
ก็มีซื้อมาขายไปบ้างก็มีหุ้นในพอร์ตบางตัวที่เออบางตัวขึ้นมาผมก็เอาสักประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์มา
ก็
trading
อ๋อ
บอกว่าก็ขายไปเสร็จแล้วก็ลงมาก็ซื้อกลับก็มีหลายตัวที่ทำนี้แล้วก็ก็ได้ส่วนต่างนะครับ
อืม
ก็แล้วก็เราขายไปเท่าไหร่ก็ซื้อกลับมาเท่านั้น
อ๋อค่ะค่ะคือ
อะไรเงี้ยก็ได้ส่วนต่างไปนิดหน่อย
เออก็ยังได้แบบฝึกฝีมือด้วยแล้วได้เงินด้วย
ครับ แล้วก็ได้ติดตามภาวะตลาดด้วยครับ
<laughs> ได้ติดตามภาวะ นะการลงทุนนี่ต้องอย่างนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคือมีพอร์ตใหญ่ของเขานะเหมือนตัวอย่างที่คุณกิติชัยพูดถึงแล้วก็เอาพอร์ตอีกจำนวนหนึ่งมา
ครับ ครับผมครับ ครับ
ซื้อมาขายไป
ครับ
สร้างผลตอบแทน
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราถ้าเราเอามาเล่นทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเผื่อบางทีเรา
เพิ่มโอ้
ผิดทางบอกว่ามันขึ้นตลอดตอนนี้หุ้นก็หมดเลยนะฮะก็เหมือนอย่างอย่างเช่นหุ้นประกันชีวิตของผมที่ว่าผมกำไรตั้ง
ค่ะ
เจ็ด แปด เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำไมผมยังถือไว้อยู่เยอะก็เพราะผมคือถ้าผมจะเอามาเอามาขายป่านนี้อาจจะขาย
ค่ะ ไม่เหลือ
อาจจะไม่เหลือแล้วตอนขึ้นมา
<laughs>
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
โอ้ดีดี
ผมก็เอามาขายแค่บางส่วนเล็กๆน้อย
เคล็ดลับ ค่ะ
ในเมื่อตราบใด ราคาหุ้นที่เราถือไว้ยังต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะมาเอามาขายทั้งทั้งพอร์ต
อ่า
ยกเว้นแต่ว่าระยะสั้นมันขึ้นมาแรงเกินไปปกติหุ้นถึงแม้ว่าจะดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าระยะสั้นราคาขึ้นมาแรงเนี่ยมันก็เป็นช่วงมันก็จะต้องมีการปรับตัวลงบ้างอันนี้ก็เหมือนอันนี้ก็คือเราก็ใช้เทคนิคมาดูประกอบ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ดีดีค่ะใช้กลยุทธ์เยอะมาก
นะครับ ครับ
โอ้โหเก่งเนาะได้ทั้งกลยุทธ์ได้ทั้งพื้นฐานได้ทั้งข่าว
ครับ
แล้วก็จับจังหวะ
ครับผม
เทรดมา ยี่สิบ ปีประสบการณ์ขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะ <laughs> ส่วนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เพิ่งเรียนรู้เทรดก็ต้องติดตามรายการจะได้กลเม็ดเคล็ดลับในแต่ละมุมนะคะอย่างมุมของคุณกิติชัยก็น่าสนใจเลือกหุ้นที่ดีที่สุดแล้วก็บริหารพอร์ตให้สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนแล้วก็สร้างรายได้เต็มๆจุดนี้มาอีกนะอาทิตย์หน้าสดๆตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับแน่นอนครับ ครับมากสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ ก็ติดตามรายการของเรากับทางด้านคุณกิติชัยย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม นิวส์ฟัน ดอท คอม นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนั่นแหละจะเป็นเคล็ดลับเป็นไอเดียให้กับนักลงทุนให้กับคุณผู้ฟังได้นะคะก็ดูดูฟังฟังไว้ไม่เคยลงทุนฟังฟังเรื่องราวที่สามารถสร้างผลตอบแทนให้กับชีวิตเราตรงนี้ดิฉันถือว่าฟังแล้วได้ประโยชน์จริงๆนะคะไม่ว่าเราไม่ได้ลงทุนไม่เป็นไรฟังไปก่อนนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าติดตามชีวิตธุรกิจที่มีความสุขกันนะคะ